ครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาให้ข้อมูลเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกวิธีการทำโลโก้ การทำโลโก้ การฝึกทำโลโก้เพื่อที่จะไปใส่ในคลิปในการโพสต์อะไรต่างๆของเราที่เราต้องการที่จะเอาไปใส่ ทำเป็นโลโก้ส่วนตัวของเราทำโลโก้เสร็จปุ๊บเราก็ไปใส่ในรูปภาพที่เราจะโพสต์ไปใส่ในคลิปที่เราจะโพสต์ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นโพสต์ของเรา เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นคลิปของเรานะครับ มาดูกันผมพาไปทำอาจจะยาวหน่อยนะครับ อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าผมตั้งใจทำให้กับเพื่อนๆทุกคนรู้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจ เพื่อนๆทุกคนจะได้ทำเป็นนะครับ อาจจะช้าอาจจะอืดนิดหนึ่งอาจจะพูดไม่ดีอาจจะพูดขาดตกบกพร่องนิดหนึ่งบางทีผมอาจจะหลงหลงลืมๆก็อย่าว่ากันนะครับ ตามมาดูครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะมันเป็นการทำโลโก้โลโก้ของเราเนี่ยที่เราจะเอาไปติดอยู่ข้างๆวิดีโอที่เราจะไปไลฟ์หรือวิดีโอที่เราจะไปโพสต์ เราไปใส่โลโก้ของเราไว้เพื่อที่จะไม่ให้ใครเอาคลิปของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่าเราใส่โลโก้ของเราไว้เรียบร้อยแล้ว มาผมพามาทำที่แอป CapCut กันเข้าไปเลยนะครับแอป CapCut เข้าไปเลย กดแอป CapCut เข้าไปปุ๊บเพิ่มโปรเจกต์นะครับ มันจะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะผมทำเพื่อที่จะให้มันแบบออกมาแล้วให้มันแบบเพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆ ไม่ต้องรีบนะครับเราไปที่ภาพพื้นหลังก่อนนะครับ ที่บางคนก็จะเขียนว่า store บางคนก็จะเขียนว่า library นะข้างบนนี้นะกดเข้าไปเลยครับ ภาพพื้นหลัง อันนี้มันเป็นภาพพื้นหลัง เพื่อนๆก็ไปเลือกเอา เพื่อนๆไปเลือกเอาเลย เพื่อนๆมันมีเยอะเลยส่วนผมเดี๋ยวผมเลือกอันนี้เลือกปุ๊บอันนี้คือภาพพื้นหลัง เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเลยครับทีนี้เราได้ภาพพื้นหลังมาแล้ว เราก็จะไปบวกภาพของเรา รูปภาพของเราแหละรูปภาพของเราวันนี้ผมก็จะเอารูปภาพอย่างอื่นมาแทน ก็ไปบวกเข้าตรงเนี้ยบวกเข้าปุ๊บนะผมก็จะไปหารูปภาพ เข้าไปหารูปภาพเข้าตรงนี้นะมันจะเขียนว่ารูปภาพอยู่หรอก <coughs> มันเขียนว่ารูปภาพนะครับขอโทษนะครับ พอดีถ่ายทำกลางคืน มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ รูปภาพนะมันเขียนว่ารูปภาพอยู่นะ เห็นไหมครับเราเข้ามาหารูปภาพ ของเรา วันนี้ผมใช้รูปพระแทน กดเข้าไปเลยครับนี่นะ แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป บวกเพิ่มเข้าไปเลยครับ บวกเพิ่มเข้าไปนะ พอเราบวกเพิ่มเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราบวกเพิ่มเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไปกดตรงรูปภาพเรากดตรงรูปภาพเลย กดปุ๊บตรงรูปภาพ เห็นไหมครับกดแล้วมันจะเป็นเงี้ย แล้วทีนี้ เราไปหาคำว่าภาพซ้อน ไปหาคำว่าภาพซ้อน เลื่อนไปนะครับเลื่อนมา เลื่อนมาภาพซ้อน เพื่อนๆเห็นนี่ไหมไออักษรที่ไขว้กันอ่ะเห็นไหม อักษรที่ไขว้กันอ่ะ เห็นไหมครับอักษรที่ไขว้กัน มันจะเขียนว่าภาพซ้อนอ่ะ อักษรที่ไขว้กันเห็นไหม มือผมบัง เรากดเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะลงมาทันทีเลยเห็นไหม มันจะลงมาเพื่อที่จะดึงภาพลงมาแหละแล้วทีนี้ ไอ้ภาพเราก็จะไปอยู่ คือมันอยู่ ทั้งหน้าทั้งหลังนั่นแหละเห็นไหมครับ อยู่ด้วยกันแล้วทีนี้มันอยู่ด้วยกันเป็นภาพซ้อนกันแล้ว นี่เราก็จะ ขยับเอาเราจะขยับรูปภาพเราให้มันเล็กให้มันใหญ่ให้มันขนาดไหนเราก็ขยับเอา แล้วทีนี้การที่จะทำโลโก้มันก็ต้องมี วงกลมเนาะวงกลม เราก็ไปหาวงกลม เราไปหาคำว่า เลื่อนไปเลยครับเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนะผมก็จำชื่อไม่ได้เดี๋ยว ผมให้ดู เดี๋ยวนะ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ไปหาคำว่า mark นะ mark นะ หาเห็นไหมไอ้ที่เลยมาเห็นไหมไอ้กลมๆเนี่ยกลมๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ไอ้อยู่ตรงเส้นขาวๆผมชี้ลงอ่ะเห็นไหมเส้นขาวๆชี้ลงอ่ะตรงเลย มันจะเขียนคำว่า mark เรากดเข้าไปเลย เพื่อที่จะวงกลมแหละครับเอาวงกลม ปึ๊บเห็นไหม ได้ขึ้นมาแล้วเราจะเอาวงกลมแบบไหนเราก็เลือกเอา หรือเราจะช่องสี่เหลี่ยมก็เลือกเอาแล้วแต่เรา เพราะว่าเราสัญลักษณ์ของเรา ผมเอาวงกลม ปึ๊บเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาวงกลม ก็จะขึ้นมาวงกลมปึ๊บ เราก็ขยายออก แล้วแต่เราจะขยายนะขยับขึ้นไปใส่รูปภาพก่อน เดี๋ยวนะ ผมขยายนิดหนึ่งนะ ปึ๊บจะได้สวยๆ เห็นไหมครับทีนี้ <coughs> ได้วงกลมมาแล้วครับได้วงกลมมาแล้ว แล้วทีนี้ก็โอเคเนาะ ทีนี้ก็กดโอเคข้างล่าง กดตัวโอเค ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือจะเป็นโลโก้แล้วก็ไอ้พวกนี้จะเป็นภาพพื้นหลังเรา แล้วทีนี้เราก็ออกไปหาตัวหนังสือเราจะใส่ตัวหนังสือด้วย ออกไปหาตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตัวเขียนว่าข้อความ ตัวหนังสือ เราก็กดเข้าไปตัวทีตัวเดียวอ่ะตัวทีตัวเดียวเนี่ย กดเข้าไปเลย กดเข้าไปปึ๊บใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเพิ่มข้อความเห็นไหมฝั่งเนี้ย พอกดเข้ามาในข้อความปุ๊บมันจะเพิ่มข้อความเราก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหม เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้วครับ ทีเนี้ยเราอยากได้ข้อความสไตล์ไหน เราก็กดคำว่าสไตล์เห็นไหมสไตล์ กดสไตล์ไว้ก่อน ปึ๊บ ตัวหนังสือมันจะโชว์ขึ้นมา เราจะใส่ตัวหนังสือสไตล์ไหนเราก็ว่าไปผมใส่สีเหลืองผมใส่สีเหลืองนะ แล้วก็พิมพ์ทีนี้ เดี๋ยว ปึ๊บ สไตล์ มาละ ผมพิมพ์นะ ผมพิมพ์ ปึ๊บ เห็นไหมผมพิมพ์เรียบร้อยผมเอาตัวหนังสือนี่เราก็เอามือแตะที่ตัวหนังสือเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปปึ๊บ ขยายออกนะครับขยายออกเอา ขยายเอามือขยายเอา แล้วก็วางมันตรงๆมันก็ขึ้นอยู่ที่เรานะว่าเราจะวาง ตรงไม่ตรงโอเค มันอาจจะไม่ตรงนิดหนึ่งนะครับพอดีผม ก็มือไม่ตรงเหมือนกันแหละเพื่อนๆก็จับให้มันตรงเอาก็แล้วกัน ปึ๊บ อันเนี้ยคือ ทีเนี้ย ตัวหนังสือตรงแล้วเราก็โอเค เราก็ไปหาเส้นโค้งทีนี้เนี่ยตัวล่างเนี่ยครับ ตัวล่างลงมาเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเขียนว่าเส้นโค้งเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหม พอขยับมาปึ๊บเนี่ยเอาตัวเลือกเอาตัวเนี้ย ปึ๊บเห็นไหมครับ เราจะเอาโค้งขนาดไหนเนี่ยเราก็ขยับเอาเนี่ยมันสามารถโค้งได้เยอะเลย เห็นไหม นะ ขยับเอา เนี่ยเราก็ขยับมา ปึ๊บเนี่ย เพื่อนๆขยับเอานะขยับเอา เนี่ยเห็นไหม ทีเนี้ยโอเคแล้วไอตัวบนเนี่ยโอเค ตัว ก็กดโอเคไป กดเนี่ยเครื่องหมายนี้ไปเรียบร้อย ข้างบนเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะเอาข้างล่างด้วยเอาตัวหนังสือข้างล่างด้วยเราก็มากดคัดลอก กดคัดลอกเห็นไหมครับมันจะลงมาข้างล่างด้วยเราก็มือไปแตะ เพื่อที่มันลงมาข้างล่างด้วยเหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ย มือไปแตะเสร็จปุ๊บ แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆก็มากดที่ดินสอ อยากได้อะไรก็พิมพ์เอา เหมือนเดิม อยากได้อะไรก็พิมพ์เอาเหมือนเดิม ก็พิมพ์ใส่ไป แล้วทีนี้ก็ กด เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆก็กดไปที่ โอเค กดไปที่ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็เส้นโค้งกดไปหาเส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับ เส้นโค้งนี้นะเส้นโค้ง ปึ๊บเห็นไหม และทีเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวที่ผมบอกเลื่อนเอาเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเลื่อนกลับมาอีกฝั่งซ้ายมือ กดผิด เห็นไหมครับเลื่อนฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ขยับขึ้นขยับขึ้นนิดหนึ่งให้มันเสมอกัน เห็นไหม มันก็จะได้ออกมาสวยเลย แล้วทีนี้ก็กดถูกต้อง เห็นไหมครับ และก็กดออกมันจะออกทันทีเลยก็คือเนี่ยคือโลโก้แล้ว นี่คือเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้ว สวยไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีการเอาโลโก้เราเนี่ย ไปใส่ที่วิดีโอที่เราจะโพสต์ ว่าใส่แบบไหน คลิปนี้แล้วทีนี้พอเราเสร็จอย่างเงี้ยเราก็บันทึกนะบันทึกตัวบน บันทึกตัวบนปุ๊บ เดี๋ยว นี่ครับมันก็จะบันทึกแล้วเนี่ย เนี่ยบันทึกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ไปดู เห็นไหม สวยไหมครับ เห็นไหม ปึ๊บ ให้ดูครับ เล่นให้ดูเห็นไหมสวยไหม เห็นไหม เล่นใหม่ เห็นไหมครับนี่คือโลโก้ของเรา โอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเอา โลโก้เราเนี่ย ไปใส่ในวิดีโอของเรา เดี๋ยวผมจะมาสอนตัวนั้น เพราะว่ามันจะยาวเกินไง คลิปนี้ใครเห็นว่าดีฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณมากครับผม